สวัสดีนะครับ วันนี้เรามา ทดสอบ วงจร switching ของบอร์ดอินเวอร์เตอร์หรือ switching อะไรก็ตามนะครับ ที่เราจะตรวจเช็คมัน วิธีการตรวจสอบวงจร switching ง่ายๆว่า ปัญหาเขาอยู่ที่นะครับ ปัญหาเขาอยู่ที่ตัว อ่า ไอ ซี เสียนะครับ หรือหม้อแปลงเสีย หรือส่วนส่วน output เสีย เราเช็คง่ายๆนะครับ ส่วนของตัว ไอ ซี เนี่ยนะฮะวิธีการเช็ค ไอ ซี เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ เพราะแต่เราคุณต้องเตรียม scope ก่อนนะครับ ขั้นแรกออสซิลโสโคปที่คุณจะต้องเตรียมเนี่ย คุณต้องตั้ง scope ไว้ที่คูณสิบนะครับจำไว้นะทุกครั้งนะครับถ้าคุณจะวัด switching ตรงนี้ให้ตั้ง scope คูณสิบแล้วก็เลื่อนสวิตช์ที่ probe scope คุณนะตรงนี้นะ เป็นคูณสิบนะครับเราจะแนะนำให้ใส่ถุงมือกันไฟดูดด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ตั้งช่องตรงนี้นะครับ อ่าความช่องเนี่ยตั้งไปเลยครับ ให้สุดไปเลยอาจารย์จะตั้งไว้ที่ช่องนะหนึ่งร้อยโวลต์เลย นะครับ เอาให้มันสุดไปเลยนะครับ ช่องละหนึ่งร้อยโวลต์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะวัดสัญญาณ pulse switching คือการตรวจสอบ switching ว่า switching คุณดี หรือเสีย นะครับ ถ้าไอ้วงจร switching คุณทำงานเนี่ยคุณวัดจิ้มที่จุดเดียวเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าวงจร switching คุณทำงานแล้ว นะครับด้วยการวัดอะไร เราจะวัดที่ขา drain นะครับของ ไอ ซี switching นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น ที เอ็น วาย สองแปดศูนย์ ขา drain มาอยู่ขาสี่ นะครับ บริเวณนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะไฟเนี่ยมันจะวิ่งเข้าตรง drain แล้วตัว ไอ ซี switching ตัวนี้มันมี MOSFET ในตัว มันทำการสวิตช์แล้วมันจะสร้างความถี่ขึ้นมานะครับ แบบนี้ นี่เห็นไหม นะการแตะที่ขาสี่มันเห็นไหมครับปึ๊บสัญญาณมาเลย อ่า คราวนี้ ถ้ามีสัญญาณอย่างนี้มานะครับ ไอ ซี switching คุณทำงาน วงจร switching คุณทำงานหมดแล้ว คราวนี้ แต่ถ้าในกรณีที่เสียบแล้วเงียบ เอาแล้วเสียบแล้วเงียบนะครับ ไอ ซี switching มันจะมี R start อยู่ขดหนึ่งถูกไหมครับ มันจะมีการ start วิ่งไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็เอาไฟย้อนกลับมามี มันต้องมีขด start ถูกไหมครับ ขด start ก็จะมีไฟวิ่งเข้าที่ ไอ ซี switching คำว่า ไอ ซี switching เนี่ย ถ้าเกียจดู มันต้องมีขาหนึ่งที่มีไฟห้าโวลต์มาเปิด ต้องมีขาไฟห้าโวลต์มา ถ้าขาห้าโวลต์นี่มันไม่มีมานะครับ แล้วเราเช็ค switching ไม่ช็อตเนี่ย คุณดูหม้อแปลงได้เลย หม้อแปลงมีปัญหาแน่นอน นะครับมาเดี๋ยวอาจารย์จะจิ้มไฟขาไฟห้าโวลต์เนี่ยขาสองนะครับ ขาสอง แต่ตอนนี้ที่เราไม่เห็นเนี่ย เห็นกระดกน้อยมาก เพราะเราตั้งที่ร้อยร้อยร้อยโวลต์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลดมาให้ดูนะครับ นะครับ นี่ หนึ่งโวลต์ก็เยอะไปนะครับ มา มันต้องมีห้าโวลต์มาเห็นไหมครับ ขาสอง นี่เห็นไหมอาจารย์วัดที่ขาสองนะครับ ขาสองต้องมีไฟห้าโวลต์มานะครับ อันนี้คือวงจร switching คุณทำงานสมบูรณ์นะ นะครับ เวลาคุณวัดเนี่ย ถ้าคุณเจอปุ๊บ ถ้าห้าโวลต์ไม่มา เอาแล้วงานงอกนะครับห้าโวลต์ไม่มานี่ก็แสดงว่ามีปัญหาแล้ว นะครับ ปัญหาน่าจะอยู่ที่หม้อแปลงนะครับ แล้วว่า switching เวลาทำงานวนเนี่ยมันจะมีสัญญาณวิ่งกลับมาที่ opto วิ่งกลับมาด้วยนะครับ วิ่งกลับมาด้วย คราวนี้ สรุปก็คือวิธีการตรวจสอบวงจร switching ง่ายๆนะครับ ก็คือเราวัดนะครับ ดูขา drain นะครับ ขา drain ของ ไอ ซี อยู่ที่ไหน ไอ ซี switching มันมีแต่หลายเบอร์นะครับ ขา drain แล้วเราตั้งตรงนี้ตั้งรอไปเลย เอาขึ้นไปเลยนะครับ เอาสักช่อง ห้าสิบ โวลต์ก็ได้อะห้าสิบ โวลต์ได้ไหมเดี๋ยวดูนะ ช่อง ห้าสิบ ก็วัดไหวไหมห้าสิบ ไม่ได้ มันทะลุจอไว้ <laughs> ต้องช่องละหนึ่งร้อยโวลต์นะครับนะครับ มันก็จะได้ออกมาประมาณ สามร้อย โวลต์นะครับ switching อยู่ที่ประมาณ สามร้อย โวลต์นะฮะ แต่ถ้าคุณจรคุณมีเป็น พี เอฟ ซี มันก็โดดไปที่ สี่ร้อย โวลต์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ เพราะฉะนั้น scope ที่วัดมันได้ก็ต้องทำช่องละหนึ่งร้อย โวลต์นะฮะ เอาง่ายๆนะครับถึงจะเห็นนะครับ โดยประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูสัญญาณ switching หน้าตาดีๆ กด auto ไปครับ อ่า จะได้เห็น switching นี่สัญญาณเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะปรับไอ้นี้นิดนึง เดี๋ยวจะปรับ time เข้ามา ให้มันย่อๆให้เราดูหน่อย จะได้เห็นอะไรกัน นี่คือหน้าตาของสัญญาณ switching นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจำไว้นะครับ นี่มันจะมีการ แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีการยุบขยายที่หม้อแปลงนะทำการ down ไฟลงนะฮะ พอใส่ switching คุณทำงานแล้ว คุณก็สามารถวัดไฟตัวจุดห้าโวลต์สิบสองโวลต์ได้หมดเลยนะครับ จุดห้าโวลต์สิบสองโวลต์ได้หมดนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวอาจารย์จะปรับไปวัดไฟจุดอื่นนะฮะมาอ่าเดี๋ยวขอเป็นปรับเป็นช่องละห้าโวลต์นะครับนะครับช่องละห้าโวลต์นะครับ อ่าเราจะเริ่มวัดไฟนะครับ จุด test point แรกก็จะวัด สิบห้า โวลต์ ช่อง ห้า โวลต์ต้องขึ้นไป สาม ช่องนะครับ ปึ้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สิบห้า มานะครับ สิบห้า มา สิบสอง มาไหมนะครับ สิบสอง มานะครับ แล้วก็ ห้า โวลต์ ห้า โวลต์อยู่ไหนวะ เดี๋ยวหาจุดก่อนนะครับ จุดห้าโวลต์ จุดห้าโวลต์ นี่ นี่ ห้า โวลต์อยู่นี่นะครับ ห้า โวลต์ หนึ่ง ช่องมานะครับวงจร switching คุณจ่ายได้ตามนี้มันก็ปกติแล้ว แต่ถ้าเราจิ้มปุ๊บที่ drain นะครับ มีไฟแต่ไม่มีการส่งสัญญาณนะครับ มีไฟมาคือไฟจาก bridge มันจะวิ่งมารอนะครับ แต่ไม่มีการสวิตช์ไม่มีการสวิตช์เนี่ย อ่า คุณต้องเช็คว่าไฟที่ไฟเลี้ยงกด start อ่ะมันมาที่ ไอ ซี ตัวนี้หรือเปล่า ห้า โวลต์นะครับ ซึ่งตัวนี้มันอยู่ที่ขา สอง ห้า โวลต์นะครับ จิ้มเลยปึ๊บนะฮะ ดูนะครับ ห้า โวลต์มาไหมจะขอปรับอย่างนี้นิดนึงนะฮะ มันจะมีสัญญาณที่วิ่งมานะครับ นี่ประมาณ ห้า โวลต์นะครับ average นะฮะ นี่ช่องก็สิบ โวลต์ เดี๋ยวถอยก่อน นะครับห้าโวลต์นะมันต้องมีห้าโวลต์มานะครับ ขาสองนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยออกตกปุ๊บนะครับ ถ้าตัว switching มาแล้วกด start ไม่มีมาเนี้ยนะครับ สิ่งที่จะต้องให้คุณดูนะครับ ที่คุณจะต้องไปวัดก็คือหม้อแปลงมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะกด start เนี่ยเวลาไฟมาเนี่ยมันจะเข้าขดใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วจะไป induce เข้าขด start ถ้ากด start ถ้าหม้อแปลงมีปัญหากด start จะไม่ไปไฟตรงนี้ก็ได้มา feedback ของ opto ก็จะไม่วิ่ง ไอ ซี สวิตช์คุณก็ไม่ทำงาน ถ้าคุณเจอในเคสที่ ไอ ซี switching คุณไม่เสียนะวัดแล้วนะ ไอ switching ไม่ช็อตนะครับ แต่ไฟ ห้าโวลต์ไม่มาดูดูหม้อแปลงได้เลยครับหม้อแปลงไปแน่ๆ ส่วนฝั่ง output primary เนี่ยห้าโวลต์สิบสองโวลต์ไม่ออกคุณก็มาไล่เอาว่าไดโอดชุดไหน ไอ ซี regulator ตัวไหนเสีย นี่เป็นหลักการขั้นตอนง่ายๆนะครับ ขั้นตอนง่ายๆในการตรวจสอบอ่าวงจร switching คราวนี้เวลาตัวนี้ทำงานแล้ว opto ตัวนี้ต้องมีไฟด้วยนะครับแอะนะครับคราวนี้อาจารย์จะเปลี่ยน ground ใหม่ปุ๊บมาจับตรงนี้นะฮะช่องช่องละห้าโวลต์นะครับไดโอดแล้วเนี้ยนะครับตัว opto มันต้องมีไฟเลี้ยงมาด้วยนะครับนี่นะนะพอ feedback เข้าระบบครบได้เนี่ย opto ตัว feedback นะครับขาหนึ่งมันต้องมีไฟห้าโวลต์มานะครับถ้าขาหนึ่งไม่มีไฟห้าโวลต์มาก็จบนะครับสัญญาณ switching นะครับมันจะวิ่งไปตามนี่เห็นไหมครับนี่นี่ขา opto นะครับนี่เงื่อนไขนะครับซึ่ง opto ตัวนี้มาจากไหนไฟตัวนี้มาจากไหน ก็มาจากหม้อแปลงนี่แหละครับมันผิดกลับมาเอาง่ายๆถ้าตรงนี้ไม่มีห้าโวลต์มา ตรงนี้ไม่มีห้าโวลต์มาคุณคุณจัดการเรื่องหม้อแปลงได้เลย นี่คือการวิธีการเช็ค switching แบบใช้วัดโดย scope นะครับ ใครมี scope งัดขึ้นมาใช้อ่าอันนี้เป็นการตรวจสอบวงจร switching แบบง่ายๆนะครับ ไม่ว่าวิธีหลักการเนี้ยคุณจะเช็ค switching ของบอร์ดแอร์นะครับ หรือเป็นเครื่องซักผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างคุณเช็คได้หมดใช้หลักการนี้หมดเลยนะจำง่ายๆก็คือขาหนึ่งหนึ่งนะครับการตรวจสอบ switching ตั้ง scope ไว้เลยหนึ่งร้อยโวลต์นะครับหรือคุณ scope คุณมีสูงสุดตั้งให้สุดเลย แล้วลากเส้นนี้มาลงต่ำที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ แล้วคุณทำการวัดนะครับ อย่าลืมตั้ง scope คูณสิบนะครับคูณสิบนะฮะคูณสิบนะฮะตรงนี้ช่องถ้า scope ทั่วไปมันทำได้แค่ห้าสิบโวลต์ก็พอแต่คุณต้องลากลากลากสัญญาณ scope คุณลงต่ำสุดเลยนะครับ แล้วก็วัดไฟสวิตช์ที่ขา drain นะครับ อย่าไปจำว่าต้องเป็นขาหนึ่งของตัวนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับไอซีแต่ละเบอร์ขา drain จะอยู่คนละที่กันดู Data Sheet นะครับ ถ้าเป็นพวกไดกินมาใช้ ที เอ็น วาย สองแปดศูนย์ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นพวก Panasonic หรือ Mitsu ถ้าจำจะไม่ผิดจะใช้เป็นเบอร์ ไอ เอ็ม พี นะครับ ซึ่งขา drain มันก็อยู่อีกจุดหนึ่ง อันนี้ ground จับไหนนะครับ การตรวจสอบ switching ground เราวัดจับที่ขั้วลบของไดโอด bridge เลยนะครับ bridge output เนี่ยจาก bridge เนี่ยนะครับ จิ้มไปเลย คราวนี้แต่ถ้าเป็นบอร์ดไดกินเนี่ยตอนคุณคุณ start คุณ test เนี่ยนะครับ ถ้าคุณจ่ายไฟเฉยๆเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับ จนกว่าเราจะเอาสายสัญอ่าสายสื่อสารไป trig กับสัญญาณนิวสัญญาณไลน์นะติ๊กตึงนะครับรีเลย์ตัวนี้ถึงทำงานนะครับ ไฟถึงเข้าระบบ ไม่งั้นจะไม่ทำงานนะครับถ้าเป็นไดกิน แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยคุณจ่ายไฟ ไอ ซี switching ทำงานนะครับ ก็ต้องดูกันด้วยนะครับว่ามันมีการ trig นะฮะแต่ถ้า trig แล้วไม่ไปก็คือ ซี พี ยู เสียแน่นอนวัดได้เลย ซี พี ยู ช็อตนะครับเวลาที่เราจะ test หรือทดสอบ ไอ้บอร์ดพวกนี้นะครับ เวลาถ้า ซี พี ยู ทำงานคุณจะเห็นไฟเนี่ยเห็นไหมฮะ จะมีไฟกระพริบอยู่นี่นี่อ่านี่คือบอร์ดทำงานปกติ แต่ถ้านิ่ง <laughs> อันเนี้ยไฟติดนิ่งหรืออันเนี้ยก็ลองเช็คคริสตัลดูนะครับดูกันดีๆนะครับ วิธีการเช็ค ซี พี ยู ในห้องเรียนอาจารย์สอนไว้แล้ว นะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการตรวจสอบวงจร switching แบบง่ายๆนะฮะ คุณไปเราไปใช้วิธีนี้ไปประยุกต์กับ ทุกยี่ห้อทุกรุ่นได้เลยนะเดี๋ยวจะซูมไอ้นี้ให้ดูนะครับว่า ไอ ซี เนี่ยขามันเป็นยังไง มาจุดที่อาจารย์วัดนี่ นะครับ นะจุดแรกจุดแรกที่วัดเลยเนี่ยวัดตรงนี้ครับ แต่อย่าลืมนะครับจะวัดตรงนี้คุณต้องตั้ง scope ไว้ที่ สูงที่สุดเท่าที่คุณจะมีช่อง scope คุณจะทำได้นะครับนะฮะวัดขา drain กับขาสี่นี่ครับนะฮะพอวัดขา drain ปุ๊บ scope มันต้องมีสัญญาณจะอาจารย์งานครับ ครับแป๊บนึงนะ นี่ดูนะ การจิ้มที่ขา drain นะครับ เราต้องเห็นความถี่จิ๊กจิ๊กจิ๊กมา แต่ถ้าอยากคุณเห็นสวยเมื่อกี้คุณก็กด auto นะครับ ตอนนี้ไม่ได้กด auto นะ มันขายมันย้ายไปละนะฮะแล้วกด auto ไป อ่ะอยากดูสวยๆก็กด auto นะครับ scope ตัวเล็กตัวใหญ่มี auto หมดทุกตัว อ่าอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการปรับ อ่า ดูให้มันสวยๆก็ลดค่านะครับ ลดค่าของ scope นะครับปรับปรับที่การซูมเนี่ยฮะเราก็จะได้เห็นเป็น switching สัญญาณ switching ในทุกยี่ห้อจะเป็นแบบนี้หมดจำไว้นะครับ ทุกตัวทุกยี่ห้อเป็นแบบนี้หมดเลย นะฮะแล้วเสร็จแล้วก็วัดไฟนะครับ วัดไฟ ห้า โวลต์นะครับ แล้วเราเช็คว่าไอ้ตัวหม้อแปลงเนี่ยมัน feedback กลับมาได้ไหม เราก็มาวัดที่ opto ครับ มามีไฟ ห้า โวลต์คราวนี้ตั้ง ร้อย โวลต์ไม่เห็นแน่นะครับ ก็ต้องปรับ range ถอยหลังหน่อยนึงนะครับ เอาเป็นช่องละ ห้า โวลต์ นะครับ ช่องละ ห้า โวลต์ แตะไปเลย ปึ้งนะต้องมีมานะนะ แตะเราต้องวิ่งขึ้น ห้า โวลต์ นะครับ แล้วแตะถ้าไม่มี scope ไม่เด้งขึ้นหม้อแปลงไป หรือวัดที่ไฟนะครับ ไฟเลี้ยงนะครับบนขา บี ซี ซี ถ้า ไอ ซี Switching เบอร์อาจจะเขียนว่า อี ซี ซี อันนี้มันเขียนว่า ยู วี นะครับ ปุ๊บ อย่างเงี้ย อ่ะ มันต้องมี ห้า โวลต์ขึ้นมา เห็นไหมครับ ถ้าเบอร์ ห้า โวลต์ไม่ออกนี่ นี่การวิเคราะห์ก็คือหม้อแปลงเสีย นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆ ปกติจารย์เช็คจารย์จะไม่ค่อยจ่ายไฟนะครับ ก็จะใช้แค่ Component Tester วัดแล้วก็เจอแล้ว แล้วก็เอามิเตอร์มาวัดหม้อแปลงว่าหม้อแปลงคอยเป็นขาดไม่ขาดนะครับ อันนี้มีหลายคน request บอกจารย์ครับ อยากดูวิธีการใช้ scope วัดก็ทำให้ดูแล้ว นะครับ ก็สรุปง่ายๆการเช็ค switching เนี่ย ว่า ไอ ซี ดี เสียนะครับ ถ้าเราวัดเราต้องวัดก่อน วัดจากค่าความต้านทานของ line neutral ที่เข้ามาว่ามันช็อตหรือเปล่า ถ้ามันไม่ช็อตนะครับ ถ้ามันไม่ช็อต นะก็โอ้สบายใจได้แล้วว่าอ่าโอเค มาถึง bridge เนี่ยไม่พังแน่นอนนะครับ ผ่าน พี เอฟ ซี จี บี ที ไม่พังแน่ เราก็เข้ามาดูที่ ไอ ซี switching นะครับ มาเราต้องมา test switching ดูว่า ไอ ซี switching เนี่ย หรือหม้อแปลงเสียนะครับ switching จะมี สาม ตัวฟังเลยครับมีหม้อแปลงนะครับ มีไดโอดนะครับไดโอดสตาร์ทนะครับมีไดโอดสตาร์ทอยู่ตัวหนึ่งถ้าไดโอดสตาร์ทเสียก็ก็พังเหมือนกันนะครับเพราะตรงนี้มันจะเอาไฟจากหม้อแปลงนะครับนะครับแล้วก็ detect มาแล้วก็ป้อนกลับมาที่ ไอ ซี switching นะครับมันจะมีตัว start อยู่มันมีมีมันมี R start ไดโอด start ก็ว่าไปดูกันนะครับ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็สัมพันธ์กลับมาที่ opto opto ตัว feedback switching นั้น opto เนี่ยขา หนึ่ง ขา สอง ที่เป็นส่วนของการ feedback ต้องมีไฟ ห้า โวลต์มาด้วยนะครับถ้า ห้า โวลต์ไม่ออก ห้า โวลต์ start ของอ่า ไอ ซี switching ไม่มา ห้า โวลต์ที่ opto ไม่มา ฟันธงได้เลยครับหม้อแปลงเจ๊งหม้อแปลงมีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่าไฟ ห้า โวลต์เนี่ยมันมาจากหม้อแปลงนะครับจำไว้ด้วยนะครับ นี่คือวิธีการตรวจสอบวงจร switching แบบง่ายๆนะครับหลักการนี้คุณจำไว้เลยคุณจะไปใช้กับตัวไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้ถ้าท่านใดสนใจอยากจะเรียนซ่อมบอร์ด แอร์ อินเวอร์เตอร์กับอาจารย์เห็นไหมอาจารย์จิ้มใช้ scope จิ้ม ไม่ต้องไปใช้มิเตอร์วัดดูฟงดูไฟ แล้วคุณใช้มิเตอร์วัดไฟบางทีเราไม่เห็นสัญญาณ trig นะครับนะครับวันนี้มันมีไฟแต่มันไม่ boost นะครับ คือไม่มี ไอ ซี switching มันไม่สร้างความถี่มันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะนะครับ มันก็วงจรมันจะไม่ครบระบบแล้วก็มันก็จะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเช็คเนี่ย scope ดีกว่ามิเตอร์จำไว้นะครับจิ้มเห็นสัญญาณเนี่ยรอด แต่ถ้าจิ้มแล้วไม่ออกไม่ออกก็ไม่รู้ว่าห้าโวลต์มันออกไหมนะครับ ถ้าตรงนี้จิ้มมาไอ้นี่ไม่ออก แล้วก็ห้าโวลต์ไม่ออกกูเปลี่ยนหม้อแปลงเลยนะครับ แต่เช็คไดโอดมันก่อนมีไดโอดอีกตัวนะครับ มันจะมีไดโอดอยู่ข้างหน้ามันตัวก็อยู่ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ เห็นไดโอดไหมครับ นี่เห็นเห็นแป๊บนึงนะ เห็นไดโอดตัวนี้ไหมครับไดโอดข้างหน้าที่อยู่ข้างๆสีนี่เช็คไดโอดตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าไดโอดตัวนี้มันไปก็ก็ไม่ไม่สวิตช์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการที่การเช็ค ไอ ซี switching แบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆอ่าอันนี้ท่านใดสนใจเรียนก็เดี๋ยวทักไลน์ ไอ ดี จารย์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวจารย์ให้ไว้ที่ชื่อชื่อคลิปนะครับ เดือนนี้เมษานี่เรียนซ่อมบอร์ดอินเวอร์เตอร์แบบออนไลน์จารย์เก็บแค่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ จาก หกพันห้าร้อย แค่เดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับ เลยเดือนเมษาก็เก็บเต็มแล้ว เพราะนั้นท่านใดอยากสมัครอยากจะลงเรียนแล้วเนี่ยช่วงเนี้ยนะครับ สงกรานต์บางคนหยุดแล้วไม่ได้ไปไหนนะฮะมานั่งเรียนก็ได้เรียนทางออนไลน์นะครับก็ทักไลน์ดีจารย์ M O N T A M Q นะครับ ม่อนเต็ม Q นะครับ M O M Man นะครับ O Oxford นะครับ และ N นะครับ N Nan นะครับ แล้ว T Thailand นะ A N มด M Man แล้วก็ Q นะครับ ตัว Q นะฮะ ไอ ดี ไลน์จานม่อนเต็ม Q นะครับ แอดมาได้เลยนะครับ สนใจสมัครเรียนอยากเรียนซ่อมบอร์ดอินเวอร์เตอร์มาเลยนะครับ แต่ถ้าทางคุณต้องการวัดสัญญาณ ไอ พี เอ็ม ว่าออกไม่ออก คุณต้องต่อ full ระบบนะครับ ไม่งั้น ซี พี ยู มันจะไม่เช็คอะไรเลยนะครับ ซี พี ยู มันจะเช็คก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะถามว่าไม่ต่อคอมเพรสเซอร์เช็ค ไอ พี เอ็ม ได้ไหมสัญญาณ ไอ พี เอ็ม ไม่นะครับนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู มันเช็คได้ มันจะมองไม่เห็นแล้วมันก็จะไม่ ส่งอะไรมาวัดนะครับเนี่ยนะฮะสัญญาณ input ไม่มีอะไรออกเลยเห็นไหมครับในวัดอะไรไม่ได้เลยเพราะมันไม่คุยนะครับถ้าคุณอยากจะวัดสัญญาณใน พี เอ็ม คุณต้องต่อโหลดให้ครบแล้วถ้าต่อโหลดแล้วไฟสองร้อยยี่สิบตรงนี้ตกนะครับก็ต้องมาเช็คพวก C แล้วละ C มีปัญหานะครับมันมีมันมีขั้นตอนการเช็คทั้งหมดอยู่ นะครับมีขั้นตอนการเช็คทั้งหมดอยู่ก็เดี๋ยว ทั้งหมดอยู่ในห้องเรียนออนไลน์แล้วนะครับเวลาเรียนออนไลน์หลายคนชอบถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับเรียนแล้วมีปัญหา จะสอบถามอาจารย์ได้ไหมครับสอบถามได้ตลอดนะครับนะครับทักไลน์ดีก็คุยกันทางไลน์จะคุยทาง Messenger นะครับหรือใครติดปัญหาวิดีโอคอลมาหาอาจารย์ได้เลยนะครับการเรียนอาจารย์เป็นเรียนออนไลน์แต่ว่าเรียนออนไลน์เราเรียนแบบนี้ก็คือการวัดจากของจริงให้พวกเราดู นะครับการวัดของจริงให้พวกเราดูมันก็เหมือนกับนั่งเรียนตัวต่อตัวที่บ้านเนี่ยมาเรียนที่บ้านอาจารย์นะครับก็มานั่งวัดกันจริงๆนะครับ หรือท่านใดสนใจอยากจะมาเรียนแบบตัวต่อตัวที่บ้านจันทกิจวันละ สามพัน นะครับ แต่เนี้ยอาจารย์ถึงแนะนำว่าทุกคนก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยควรจะนะครับควรจะนะครับบอกกันเลยว่าควรจะ ดูออนไลน์มาก่อนจะได้ไม่มาเสียเวลาเยอะนะครับถ้าคุณแบบไม่รู้อะไรมานั่งเรียนอาจารย์ที่บ้านต้องมีประมาณอาทิตย์สัปดาห์หนึ่ง อยากจะจ่ายแค่ สามพันเก้าร้อย จะกลายเป็นวันละ สามพัน นี่ สองหมื่นหนึ่งพัน เลยนะ นะครับแต่ถ้าคุณเรียนออนไลน์แล้วคุณมาย้ำจ่ายแค่วันสองวันจบนะครับ นะครับดูออนไลน์มาก่อนโอเคนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้มี ของเล่นใหม่มาอวดอีกอันนึงนี่ครับนี่ อ่าเรามีการป้ายยาของเล่นใหม่นี่ เออจริงๆไม่อะไรครับอันนี้มันเอาไว้คลายประจุนะครับเอาไว้คลายประจุ แทนที่ใช้หลอดไฟก็จะใช้นี่คลายประจุแทนง่ายกว่า โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวอาจารย์จะ ทำการปิดเดี๋ยวจะลองคลายประจุให้ดูครับเดี๋ยวยกเลิกการจ่ายไฟก่อนนะครับก็พวกเราก็เข้าใจแล้วนะครับว่านี่คือการสตาร์ทแล้วถ้าท่านสนใจลงอยากเรียนซ่อมบอร์ดอินเวอร์เตอร์ไดกินเนี่ยบอร์ดนี้แปลไม่เลยบอร์ดนี้เลยนะ ทุกอาการแก้ได้หมดแล้ว ทุกอาการ แล้วแก้แบบขาดไอ้ปัญหาที่จะเปลี่ยนยี่สิบไมโครแล้วสองคำเดือนพังแก้ไงทำไง นะครับคอมเพรสเซอร์เดิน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 สักพักระดับทำไงพัดลมเดินปักหยุดอ่าคอมเพรสเซอร์เดินแล้วมีเสียงแก้ตรงไหนอ่าบอกไว้ทั้งหมดแล้วนะครับในห้องเรียนเรามีหมดทุกอาการ พัดลมไม่ทำงานเช็คยังไงเซ็นเซอร์ปกติเราจะวัดตรงไหนบ้างนะเช็คอะไรบ้างไอ้วาล์วไม่ทำงานเช็คอะไร บอกไว้หมดแล้วอยู่ในห้องเรียนนะครับบอกจุดเสียให้เรียบร้อยด้วย นะ ก็อาจารย์เก็บอยู่ สามพันเก้าร้อย นะครับคุณซ่อมสองบอร์ดคุณได้เงินคืนแล้วนะครับหรือถ้าคุณลูกค้าบอกติดต่อตรงเนี่ยเปลี่ยนบอร์ดให้คุณเก็บ ซ่อมบอร์ดเดียวคุณก็ได้ค่าเรียนคืนแล้ว นะครับช่วงสงกรานต์นี้ด่วนนะครับเพราะตอนนี้ค่าเรียนเหลือ สามพันเก้าร้อย นี่ถ้าซ่อมรุ่นใหญ่บอร์ดเดียวในห้องเรียนเรามีสิบยี่ห้อนะครับ ราคาที่เก็บ สามพันเก้าร้อย นี้จะเป็นสิบยี่ห้อนะครับสิบยี่ห้อมีอะไรมั่งก็มีอ่าเดี๋ยวไล่ไปเลย แอล จี นะครับ แอล จี Fujitsu Samsung นะครับ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi Mitsubishi Electric Carrier Daikin Sharp นะครับแล้วก็กำลังจะลงไซโจอีกตัวหนึ่งมาให้ นะฮะประมาณสิบยี่ห้อได้นะครับทั้งหมดจ่ายแค่ สามพันเก้าร้อย นะภายในเดือนเมษายนนี้นะครับเลยเดือนเมษายนนี้ค่อยว่าอีกที นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นตัว discharge ก่อนปุ๊บนะครับว่า ไอเนบที่อาจารย์ซื้อมาเนี่ยใช้ทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวขอปลดสายออกให้หมดก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่อ่าเดี๋ยวเราจะมา discharge C นะครับ ว่าใช้ได้ไหมอาจารย์ก็ยังไม่ได้ลองเลยนะเพิ่งซื้อมาสดร้อนๆเดี๋ยวลองดูสิ ถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยมันไฟประจุไม่เยอะมันแป๊บเดียวก็คลายหมดแล้วครับ แต่ถ้ารุ่นใหญ่ๆที่มันต่อกันหลายๆตัวเนี่ย นะมันจะมีไฟค้างอยู่อ่าอันนี้มันร้อย ร้อย ร้อยห้าสิบไมโคร เอามิเตอร์วัดหน่อยที่มีไฟค้างไม่น่าจะมี ครับนี่น่าจะมี เพราะมันมี R ตรงนี้อยู่แล้ว โอ้เหลือสองโวลต์คลายหมดเลยนะครับ ตัวบอร์ดบอร์ดนี้คลายไม่เจอถ้าไอ้บอร์ดใหญ่ๆอ่ะไอ้ที่มันต่อสามสี่ตัวเนี่ยนะครับ เวลาที่เราเสียบปุ๊บมันมีไฟค้างเนี่ยหลอดไฟหลอดไฟตรงนี้มันจะติดเลยตัวนี้เอาไว้คลายประจุนะครับตัวนี้ไฟมันน้อยมาก นะร้อยไมโครมันก็ไม่มีละหมด ครับ โอเคเด้อ เห็นนะครับก็ฝากไว้ด้วยใครสนใจเรียนก็ทักไลน์ดีจานมาเลยนะครับ อ่าเรียนเอาเรียน online ติดปัญหาอะไรก็วิดีโอคอลมาคุยกันนะครับรออยู่นะครับ สวัสดีครับ